สองตัวเนี้ยต่างกันไหมมันต่างกันที่อะไรบ้างก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัว SHUNFA นะ A หก T สอง นะครับตอนนี้ผมต้องบอกก่อน ตัวนี้นะครับเราถ่ายกันเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนตุลาคมเนี่ยตัว SHUNFA A หก T สอง นะ ยังมีโปรโมชั่นนะราคาพิเศษนะครับจากปกติ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับนะตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะ เพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับนะ ส่วนตัวแจ็คนะครับแจ็ค เอ สี่ ซี นะ นะครับตัวนี้หมดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับก็กลับคืนสู่ราคาปกตินะครับที่แน่ๆถ้าเป็นเดือนตุลาคมเดือนนี้นะ SHUNFA คุ้มค่ากว่า นะทางด้านราคานะครับนะ อย่างที่สองนะครับแตกต่างกันเรื่องอะไรบ้าง
เพิ่มความเร็ว เพิ่ม ลด
SHUNFA เป็นเสียงภาษาไทยมีเสียงปุ่มกดนะครับส่วนตัวแจ็คนะ นะครับ ตัวนี้ ไม่มีเสียงนะครับเรื่องฟังก์ชันปุ่มกดปุ่มคีย์ลัดนะครับแจ็คเขาจะปุ่มกดน้อยกว่าแต่จริงๆ ระบบการทำงานเหมือนกันนะครับนะ นะครับระบบการทำงานเหมือนกันตัดได้ยกตีนผีออโต้ย่ำหัวย่ำท้ายออโต้นะนะครับแล้ว สองตัวนี้นะเดี๋ยวผมตะแคงหัวจักรให้ดูนะครับ ก็คือตัว SHUNFA ก็ยังเป็นระบบอ่างน้ำมันแบบเปิดนะครับตัวแจ็คก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับผมเปิดให้ดู นะ อ่ะนะครับ นี่เป็นอ่างน้ำมันแบบเปิดนะนะครับของ SHUNFA ก็เหมือนกัน
ระบบป้องกันหัวจักรคว่ำ
อ่ะนะครับ แบบนี้ผมเราเรียกกันว่าอ่างน้ำมันแบบเปิดนะครับนะทั้งคู่ก็จะเป็นอ่างน้ำมันแบบเปิดระบบตัดตัดได้ก็เป็นระบบโซลินอยด์เหมือนกันนะครับทั้งคู่นะแจ็คก็เป็นโซลินอยด์นะ นะครับนี่นะ ส่วนตัวระบบฟีดฟันนะนะครับระบบถอยหลังนะใช้มอเตอร์เข้ามาควบคุมเหมือนกันทั้งคู่นะครับSHUNFA ก็ใช้มอเตอร์เข้ามาควบคุมระบบฟีดฟันเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมนูนๆออกมานี่คือมอเตอร์ถอยหลังนะครับนะ อ่ามอเตอร์หลักก็จะอยู่บนในนี้วงล้อจักรนะครับแจ็คก็เหมือนกันนะSHUNFA นะเขามีระบบ switching นะครับ
ผ้าหนา ผ้าบาง
อ่าเขาก็สามารถมีลูกเล่นนะเป็น อ่าเลือกโหมดนะครับผ้าหนาผ้าบางนะ แล้วก็ โหมดปรับความไวของแป้นเท้าเหยียบนะครับโหมดปรับความไวของแป้นเท้าเหยียบปรับเซนส์ความไวนะนะครับก็จะมีตรงนี้มาให้นะครับนะปุ่มลัดเลยนะ โต๊ะนะ นะครับนี่ผมมาวัดความยาวโต๊ะให้ระหว่างตัวSHUNFAกับแจ็คนะ นะครับ นี่นะ ความยาวนะนะครับของโต๊ะแจ็คนะ มาตรฐานคือหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับนะหนึ่งร้อยสิบเซนนะ กว้างเท่ากันนะครับนะส่วนของ SHUNFA นะ SHUNFA หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะ SHUNFA ยาวกว่านะครับแต่หากท่านไหนที่ต้องการพื้นที่ในการเย็บพื้นที่ในการวางผ้า ต้องการชอบโต๊ะยาวๆ เลือก SHUNFA ครับ หากพื้นที่จำกัดนะ เลือกแจ็คครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะโต๊ะพวกนี้เราสามเราก็เลือกได้ครับว่าเราจะเอา โต๊ะ ไซส์มาตรฐานหนึ่งร้อยสิบเซนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเฉพาะ SHUNFA นะแจ็คไม่มีแจ็คเป็นหนึ่งร้อยสิบเซนทั้งหมดนี่คือ ข้อหลักๆนะครับระหว่าง SHUNFA เอ หก ที สอง นะที่แตกต่างกันกับเจ้าแจ็ค เอ สี่ ซี ผมไม่ได้เอามาเปรียบเทียบว่ารุ่นไหนดีกว่ากันนะ ผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ อันนี้สุดแท้แล้วแต่ทุกๆท่านเลยนะครับชอบแบบไหน ชอบยี่ห้ออะไรนะครับ จัดไปนะนะครับจัดไปได้เลยนะครับเอาที่เราชอบนะ SHUNFA ก็ได้ แจ็คก็ได้นะครับจูกิ เบาหยูโซเจ อ๋อได้หมดครับชัวร์นะคาจิมะนะ เอาที่เราชอบเลยนะครับนะชอบรุ่นไหนนะครับปรึกษาร้าน Ladda Sewingmachine ได้นะครับ นี่วันนี้ก็พอดีผมก็นั่นแหละครับลูกค้าถามเข้ามาเยอะก็เลย อ่ะนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูให้ได้เห็นภาพกันว่า ข้อแตกต่างมันมีจุดไหนบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับนะร้านลัดดา ตามใจลูกค้าทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยชอบรุ่นไหนยี่ห้ออะไร บอกเรามานะครับขอบพระคุณมากครับ